แต่ว่ามันติดแกนซิ่งอะถ้าเราตีใส่มันล่างคน คน ไอ้ไม่กลับล่างเองแล้วโอ้โห แต่ก็ต้องก็ต้องโจ๊ะเลยอะ เฮ้ย เล่นง่ายเนอะไอตัวนี้นี่เล่นง่ายเนอะแล้วมันตีใส่ตัวเลือดเยอะอย่างม้าลมด้วยนะ skill สองไงก็ไม่ตาย ไงก็ไม่ตาย ดอมมันติด อี เอ็กซ์ ครั้งเดียวมันก็เอาชีวิตเราได้แล้ว นี่ขนาดดอมมันไม่ได้มาคู่กับไอตัว buff ดาบด้วยนะเมื่อกี้แม่งฟันสดเลยด้าแสงหาย เฮ้ยมันถอนม้าลมเกือบไม่ทันแสดงว่ามันจะแบนด้าแสงทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันใส่สองตัวนี้มานะมันปักธงแล้วว่ามันจะแบนด้าแสงสมมุติถ้ามันแบนบ้าแสงเนี่ยเราจะเล่นไงให้ได้เปรียบนี่ไหมแช่แข็งได้ เฮ้ยไม่แบนด้าด้วย หยิบลิฟแบนฟิตหยิบลิฟแบนฟิตแล้วด้าไม่ออกก่อนดีกว่า อืมถ้าเราไม่รูดเราจะโดนเล่นแล้วมันจะจ้องจะเซตหย่อเราอยู่
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ยังไม่อยากใช้เลยว่ะแต่ก็ควรแล้วแหละ ลดเกรดกระทำ damage ม้าจริงๆเราไม่ต้องกลัวมากก็ได้ โอ้แปลงเลยเหรอ เฮ้ยเอ็กเข้า turn เองกลับร่างเอง เนี่ยถ้าจะแพ้ก็เงี้ยแหละทุกคนเอาแม่งตายไปก่อน ค่อยๆเจาะไป แบบไม่ต้องใช้ skill เลยนะ เอา rune อี เอ็กซ์ กลับร่างเองก็ได้อะไรเงี้ย เอาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกแล้วเหรอเพื่อน เฮ้ยกลับร่างเองเย็ดเคโอ้โหหมาโคตรนักเลงตัวนี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เกม
ดูปากผมนะครับ
กูเบื่อเกมนี้ที่สุดในโลกเลย โอ้ย โอ้โหเกมไม่โคตร ไอ้สัส โอ้โหแม่งกลับร่างเองแล้วไม่ใช่ไอ้นี่เกมมันเต็ม หมดคำสีเบา หมดคำสีเบากับเกมนี้จริงๆ โคตรทุกคน แม่งเอ้ยแพ้ได้ไงวะ โอ้ยแม่งกะแปลงร่างเป็นคนแล้วแม่งกลับร่างแบบกลับร่างไม้เองอะ โคตรแย่เลยวะ เฮ้ยถ้ารถเกตติชนะนะทุกคน โอ้จบแล้ว แต่ว่ามาติดแกนซิ่งอะถ้าเราตีใส่มันร่างคน คน ไอ้แม่งกลับร่างเองแล้วโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ยกลับร่างม้าเองได้อะทุกคนไอ้เหี้ยม้าวิเศษ โคตรหัวเลย
ดูปากผมนะครับ
แม่ง โอ้โหโคตรหัว จริงๆนะขอขอหยาบเลยทุกคนขอโทษขอโทษที่พูดหยาบด้วย อยากดูความสนุกไหมทุกคน อยากดูความสนุกไหมไอ้เวนนี่แม่งเลยนี่ฉันไม่เรียนวิชากับไอ้ตัวเมื่อกี้มาแล้ว วิชากลับร่างม้าเองโดยไม่ต้องพึ่ง skill ติดตัว